คน ฮัลโหล
คนอยากกินแตงโม คนอยากกินแตงโม หลากหรือเปล่า
หลักครับ
เดี๋ยวแม่ทำเสร็จก่อน
เออแม่นลูกผู้ใดวะ
อืม
แม่นผู้ใดเนี่ย
ลูกตะวันครับ
ฮะ
บอกลายสิ
แม่นไผวะ
ลายสิ
เออเจ้าไปสิอยากนำล่ะ
อืม
คน เออ ก่อน
แต่กี้บ่กันบ่มักแบบนี้กันก็มักแบบนี้จะมาเป็นแนวเลยแต่กี้บ่ค่อยมัก
แต่มัน ไม่ใช่
ตอนนี้เลยเป็นนำกาแฟที่ม่วนเราเลยดีมันได้แซ่บ กินก็บ่มัก กาแฟที่ม่วนเราเอ็ด ดีเอ็ดแซ่บ
ไอ้ไปไหนวะ ไปไปกับ ดิ ดิ ตูตู ว้า ตัว ตุ้มอีโลอินโลลินลินอา อาเดี๋ยว ตุ้ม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  เร็วชัวแล้วโอ้ได้เรื่อง แต่เกาไม่ถึง แล้วก็เลย แตงโมเฮ้ยได้ นายที่ก็แตง